ส่งเสียงดังๆมาครับให้กับ brand ambassador ของ SKECHERS มิว-ศุภศิษฏ์ สวัสดีครับมิว
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอาให้ฟินเอาให้ฟิน ปลื้มใจแทนนะจริงๆเนอะขอเชิญทั้งสองท่านนั่งได้เลยนะครับพูดคุยกันสักหน่อยเชิญคุณไข่มุกครับ
ดีใจดีใจมากๆครับ ขออนุญาตครับ
เอ้ามิวเมื่อกี้ทักทายทุกคนในไลฟ์ไปแล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยวให้ทักทายอีกสักรอบหนึ่งกับมิวเลียนที่มาวันนี้เชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คนไหนน่ารักขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับผม สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆ
คือ บอกเลยเห็นจากตรงนั้นว่าน่ารักแล้วนะฮะเห็นจากตรงนี้นี่คือน่ารักมากเลยนะฮะ
มีคนแบบ โบกมือ
คือขอพูดแทนทุกคนหน่อย ถึงแสงไฟตรงนี้จะแยงตาแต่รอยยิ้มที่มิวส่งมามันแยงใจมากเลยนะ
พี่มุกว่าไงครับพี่มุก
พูดแทนพี่มุกด้วยไง
ปลื้มปลื้ม
ใช่ไหม
จริงหล่อ brand am หล่อขึ้นทุกปี
brand am หล่อขึ้นทุกปี เอ้างั้นถามเลยมิวรู้สึกไงบ้างที่ได้รับบทบาทเป็น brand ambassador 2 ปีซ้อนแล้วถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าดีใจครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณนะเนี่ยขอบคุณพี่มุกก่อนเลย ขอบคุณทาง SKECHERS ด้วยครับผมที่ให้โอกาสผมมาเป็น brand am 2 ปีแล้ว แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยที่คอยติดตามด้วยครับผม น่ารักมากเลยครับ
เป็นแฟนมาเยอะแบบนี้ได้เจอกันเรื่อยๆอย่างแน่นอนเนอะโอ้โห2 ปีซ้อนนะฮะกับ feedback ที่ดีแล้วก็อย่างที่ MCG บอกเมื่อสักครู่นี้นะทำให้โอ้โหยอดขายถล่มทลายเลยนะฮะเพราะว่าเป็นผู้นำในเรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วก็แฟชั่นที่ดีมากเช่นเดียวกันอ้าวไหนๆเพราะวันนี้เราเปิดตัวคอลเลคชันใหม่ด้วย
ครับ
มิวก็ได้ลองก่อนใครด้วยกับ Foamy SKECHERS
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างอ่ะ
อุ้ยเบามากแล้วก็ใส่สบายมากตั้งแต่วันที่ถ่าย photoshoot วันนั้นแล้วครับผมใส่สบายมากๆจริง
นี่คือสัมผัสแรกเลย
ๆสัมผัสแรกแล้วมีแบบมันจะมีซีนที่เหมือนต้องเอาเท้าแหย่น้ำอะไรเงี้ย
มัน อ่าฮะ
เหมือนรองเท้าอ่ะจะมีความระบายน้ำได้ดีมากๆครับคือใส่
คือน้ำคือเคลียร์ออกจากเท้าเลย
ใช่แป๊บเดียวแห้งแป๊บเดียวแห้งเลย
อ๋อ ว้าวนี่แหละคือคุณสมบัติหลักของ Foamy Skechers เลยที่อย่างที่ได้ฟังจากคุณไข่มุกไปแล้วบอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีเลย
ใช่
ใช่
แล้วอยากจะตอบโจทย์ คนไทยมากๆ แล้วมิวก็ได้สัมผัสแล้วแล้วก็บอกเลยว่าโหใช่เลยอ่ะ
ใช่เลยจริงๆครับ
มันเบารองเท้าที่ดีก็ต้อง support เราเนาะแล้วก็ต้องไม่แบบเพิ่มน้ำหนักให้กับเราใส่แล้วก็สบายคล่องตัว แล้วก็เจอน้ำก็ไม่ต้องกลัวเลย
ใช่
ไหนจะเข้าหน้าฝนแล้วก็ตามด้วยนะฮะลุยได้เต็มที่นะครับผม ทีนี้ถามหน่อยด้วยความที่เป็น brand ambassador มา 2 ปีแล้ว รุ่นไหนที่แบบชอบที่สุดใส่เป็นประจำ
ใส่เป็นประจำเหรอครับ ผมจะชอบเป็นส่วน performance ครับผมที่แบบ
performance
ที่ไปใส่วิ่งได้ อย่าง Max Cushioning เหมือนกัน Max Cushioning ผมก็ชอบตัว Foamie ที่เพิ่งออกใหม่เนี่ยก็ชอบเพราะว่าด้วยความที่ประเทศไทยอากาศมันร้อนมาก
อืม
แล้วคือไหนจะด้วยเหงื่อ น้ำขัง <laughs> ในบางพื้นที่
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ครับผมแล้วก็เรื่องอากาศด้วยก็ไอตัวนี้จะตอบโจทย์มากทั้งการระบายน้ำระบายอากาศต่างๆ
ครับ เออเออเนอะงั้นนี่ไงในด้านถึงแม้ว่าภาพลักษณ์เนี่ยเป็นผู้นำด้านไลฟ์สไตล์มาก แต่เจ้าตัวด้วยความที่ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว งั้นชอบในเรื่องของ performance
ใช่ครับผม
ดีเลยดีเลยเนอะแล้วแน่นอนประทับใจอะไรที่สุดกับการได้มาเป็น brand ambassador ของ SKECHERS กับการได้คลุกคลีกับ SKECHERS ชอบอะไรที่สุดครับ
ชอบอะไรชอบทุกอย่างเลยได้ไหม
อืม
ตั้งแต่เนี่ย พี่ๆในทีมพี่ๆในทีม
อืม
พี่ๆในทีมน่ารักมากๆครับผมทุกคนน่ารักจริงๆ
พี่ๆในทีมเนาะ
คือ welcome ผมมากๆ แล้วก็ด้วย product ต่างๆของ Skechers คือเรื่อง quality อะแน่นอนอยู่แล้ว เรื่องดีไซน์ด้วย แล้วก็ที่ชอบมากๆเรื่องการ collab ครับ คือผมเป็นคนชอบการ์ตูน <laughs> จะมีแบบ One Piece มี We Bare Bears อะไรเงี้ยผมแล้วเดี๋ยวก็จะมีใหม่ๆที่จะ launch ออกมาอีกก็น่าสนใจมากๆด้วยครับ
เออแหมมิวชอบมิวรัก Skechers ขนาดนี้ ทุกคนรักไหมฮะ รักด้วยเลย เยี่ยมเลย mini heart รัวๆงั้นสุดท้ายนี้มิวเดี๋ยวเชิญชวนทุกคนหน่อยอย่างที่ผมบอกไปว่าใครที่มางานแล้วถ้ายังไม่ได้ไป Superstore เดี๋ยวจะถือว่ามาไม่ถึงเนาะ
โอ้ยใช่
เชิญชวนเลยครับเชิญครับ
ก็เดี๋ยวพอเสร็จงานนะครับทุกคนอย่าลืมแวะไป Superstore ด้วยนะครับผม ทางไหนนะเมื่อกี้ที่ผมเดินมาทางนู้นทางนู้น <laughs> ทางนู้นเลี้ยวไปทางนู้นนะทุกคนเสร็จงานแล้วอย่าลืมแวะไปด้วยนะครับผม product สวยๆดีๆเต็มไปหมดเลย
เออหลงทางนะ แต่ว่ามิวนี่ต้องหลงเธอเลยนะครับเนี่ย หลงไหมหลงไหม <laughs> อ้าวแต่อย่าหลงทางนะไปทางนู้นนะฮะ
ใช่ไปทางนู้น
<laughs> SKECHERS Superstore นะครับโอ้โหวันนี้สนุกสนานมากๆแต่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้แน่นอน
ใช่ครับ
เดี๋ยวได้เจอกับมิวแล้วก็ความพิเศษบนเวทีอีกนะครับ แต่ว่า part talk ในตอนนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยทั้งสองท่านนะครับท่านบริหารคุณไข่มุกนะครับ
ครับ
แล้วก็ brand ambassador คุณมิว-ศุภศิษฏ์ส่งเสียงมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เรียนเชิญอยู่ต่อด้วยกันถ่ายภาพกันหน่อย
ได้ครับ
เดี๋ยวใจรออดใจรอนะฮะตอนนี้มาฟังจากท่านบริหารกันนะครับ คุณไข่มุกอยากให้แชร์ให้ฟังเลยว่า SKECHERS Superstore ใหม่นี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับ
โอเคก็ก่อนอื่นนะคะก็ขอแสดงขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมนะคะ งานอีเวนต์ในวันนี้นะคะ แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะคะรวมทั้งสื่อมวลชนนะคะ แฟนคลับมิวนะคะ แล้วก็ลูกค้าของ Skechers ด้วยนะคะ ก็ อย่างที่ทราบกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่เราเปิดตัวSKECHERS Future Park Superstore คอนเซ็ปต์ใหม่นะคะคอนเซ็ปต์ใหม่ก็แสดงว่าจะพิเศษนะคะโดยเฉพาะคำว่าซูเปอร์เนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรพิเศษแน่นอน
ครับ อืม
นะคะ Superstore เนี่ยเป็นคอนเซ็ปต์ที่พิเศษสำหรับ Skechers นะคะไม่ใช่ว่าทุกสาขาเราจะสามารถเปิด size format นี้ได้
ครับ
นะคะแสดงว่าโดย location ที่เราเลือกนะคะโดยขนาดของร้านค้าและกลุ่มลูกค้าที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยมันจะต้อง ครบในทุกวัตถุประสงค์ของ Skechers ในการเปิดร้านนะคะทีนี้ความพิเศษอยู่ตรงไหนนะคะความพิเศษก็จากที่ brand ambassador สุดหล่อเราได้ไป visit แล้วนะคะก็คือว่าที่สาขานี้นะคะเราเนี่ยมี assortment ครบทุก assortment เลยนะคะมีทั้งperformance มีทั้ง lifestyle นะคะเพราะฉะนั้นออกกำลังกายได้ ใส่ท่องเที่ยวได้นะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ย
อืม
เรามีสินค้าครบในทุก gender นะคะทั้งผู้ชายผู้หญิงเด็กนะคะเพราะฉะนั้นจะมากับเพื่อนจะมากับครอบครัวเนี่ยก็สามารถเข้ามาช็อปที่ Skechers ได้นะคะแล้วก็ด้วยความที่เป็น superstore นะคะเรามีความพิเศษให้แน่นอนนะคะความพิเศษอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะคะใน ร้านที่ Future Park เนี่ยเราจะมี collaboration นะคะโดย collaboration ที่เราเป็น partner ด้วยกันเนี่ยจะเห็นว่าเป็น collaboration ของ character ที่เป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีนะคะแฟนคลับคนไทยนะคะรู้จักมากอย่างที่
อ่าฮะ
ได้โชว์ที่ร้านแล้ว
เมื่อกี้ดูในไลฟ์ไปแล้วเนาะ
ใช่ นะคะมีทั้งบีแบแบมีทั้ง วันพีซนะคะแล้วก็มี character ใหม่ๆแน่นอนเร็วๆนี้ก็จะมีอีกนะคะแล้วก็ ใน part ของ artist นะคะเหมือนที่เห็นนะ artist ชื่อดังระดับโลกอย่างเจมส์โกคราวก็เป็นหนึ่งใน partner ของเราเหมือนกันนะคะก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากเลยนะคะ
ครับผมเยี่ยมเลยนะฮะได้เห็นถึงความพิเศษแล้วคือครบทุกอย่างทั้ง performance ทั้ง lifestyle ทุกเพศทุกวัย
ใช่ใช่
ครบตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์อยากถามว่าทำไมถึงต้องเป็นที่นี่ครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับทำไมเลือกที่นี่ฮะ
อย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะฟิวเจอร์พาร์คเนี่ยเป็นห้างที่ ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะคะต่อเนื่องยาวนานนะคะใครพูดถึงเนี่ยทุกคนรู้จักเดินทางสะดวกนะคะ
ใช่
แล้วเราก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีกับทาง landlord นะคะทางห้างที่ เห็นความสำคัญของแบรนด์นะคะแล้วก็ให้พื้นที่ที่ เหมาะสมนะคะใหญ่สวยงามนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจที่จะเชิญ brand ambassador สุดหล่อของเราเนี่ยมาเยี่ยมชมร้านนี้นะคะก็ต้องขอบพระคุณของทางห้างเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับผมถือว่าเป็นพื้นที่ตลอดกาลแล้วก็มีศักยภาพสูงมากๆแล้วก็ตรงทุกข้ออย่างที่คุณไข่มุกบอกนะว่าเหมาะแล้วกับการไม่ใช่เปิดแค่
ใช่
store แต่ว่าเป็น superstore ไปเลย
ใช่
นี่งั้นถึงบอกไงว่าใครที่มาในงานวันนี้นะถ้ามาแล้วยังไม่ได้แวะไปที่ Skechers Superstore ถือว่ามาไม่ถึงนะไหนๆมาที่งานเราก็แวะไปดูหน่อยว่ามันครบขนาดไหน
ใช่พลาดไม่ได้ใช่
เผื่อได้มีของเนาะเผื่อมีของติดไม้ติดมือกลับไปนะครับอ๋อแล้วก็ต้องพูดถึงคอลเลกชันใหม่ด้วยเพราะวันนี้นอกเหนือจากการเปิด Superstore นี้แล้วนะฮะยังเป็นการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ด้วยกับ Foamies® Skechers ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมมีความพิเศษยังไงบ้างครับ
Foamies นะคะ Foamie เนี่ยเป็นรองเท้า rubber shoe นะคะเป็นรองเท้ายางซึ่งเราน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะทำไม Skechers ถึงมีคอลเลกชัน นี้นะคะ อย่างที่ทราบกันก็คือว่าเมืองไทยอ่ะเมืองร้อนนะคะ ร้อน ตลอดทั้งปี
ร้อนมากด้วย
ใช่ร้อนมากด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยคนไทยเป็นคนสนุกสนาน
<laughs> กับ
นะคะ เป็นคนที่ชอบในความสบายนะคะ เราเนี่ยก็เลยเล็งเห็นว่ารองเท้าคอลเลกชันนี้เหมาะสมนะคะกับประเทศไทย แล้วก็เนื่องจากว่าเราเป็น Skechers นะคะรองเท้าเราไม่ใช่รองเท้า rubber ธรรมดา เราต้องพิเศษอยู่แล้วนะคะอะไรที่พิเศษบ้างสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ ก็คือว่าโดยรองเท้าที่เรามีอยู่นะคะ เราเนี่ยผสมผสานเข้ากับ Comfort Technology รองเท้าทุกคู่ของ Skechers ที่มีอยู่ในร้านนะคะ จะมีเทคโนโลยีประกอบอยู่ เพื่อทำให้เวลาสวมใส่เนี่ยค่ะสบายมากขึ้น ความพิเศษของคอลเลกชันนี้เนี่ยก็คือว่าเราเอา พื้นรองเท้าที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงตลอดกาลของ Skechers เลยนะคะ ก็ เป็นรุ่นของ Go Walk นะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับ Go Walk จะทราบดีว่า มันใส่สบายมากแค่ไหนนะคะพื้นรองเท้าเนี่ยเราก็เลยใช้พื้นเทคโนโลยีเนี่ยมาเสริม รวมถึง Max Cushion นะคะ เหมือนที่อย่างเห็น รองเท้าวิ่งเรามีพื้นเป็น Max Cushion ตัวของ Foamie เนี่ยเราก็มีเอาโซ Max Cushion เพราะฉะนั้นใครที่ชอบเดินเยอะๆนะคะ ใส่ทั้งวันไม่เมื่อยบางคนจะรู้สึกว่าเอ้ยใส่รองเท้าแตะแล้วเมื่อยนะคะ พื้นบางมันใส่สบายนะ แต่ว่า เมื่อยเท้าหลังจากเดินนะคะ เพราะฉะนั้น Foamie เนี่ยตอบโจทย์เรื่องนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งเอาโซที่เราเรียกว่า Arch Fit Arch Fit เป็นยังไง Arch Fit เนี่ยค่ะก็คือ support ตรงช่วงอุ้งเท้า คนที่ เท้าแบนนะคะ flat foot ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าเราใส่รองเท้าแตะธรรมดาที่ไม่ได้มีเทคโนโลยีเนี่ยมันจะทำให้เท้าเราแบนลงไปเรื่อยๆ
แบนลงไปอีกอ๋อ
ใช่ เนื่องจากว่ามันเป็นรองเท้าที่ใส่สบายแต่มันไม่ได้ช่วยส่งเสริมเรื่องของ ลักษณะการเดินหรือการ support นะคะ
อ่าฮะ
ซึ่ง Skechers ตอบโจทย์พวกนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เลยทำให้รองเท้า Foamie อะค่ะหลังจากที่เราเริ่ม launch ตลาดเนี่ยได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีมาก ใช่ค่ะ มันก็เลยเป็น รุ่นพิเศษที่เรานำเสนอนะคะนำมา present ให้กับทุกท่านวันนี้ แล้วก็ทุกท่านที่อยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์คนะคะ ก็สามารถแวะไปลองสวมใส่ดูนะคะ เพื่อจะได้ทราบว่าความแตกต่างของรุ่นนี้ต่อรุ่นอื่นเป็นยังไง
ดีเลยนะครับ อยากให้ลองสัมผัสกันดูนะครับได้ฟังจากผู้บริหารไปแล้วนะครับ ถึงความพิเศษของ SKECHERS Superstore รวมถึงคอลเลกชันใหม่กับ Foamie Skechers ด้วยนะครับ ขอบคุณท่านบริหารมากๆนะครับ คุณไข่มุกขอเสียงปรบมือดังๆด้วย